สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ช่องมอร์แกน แชนแนล วันนี้ ชวนทุกคนมารีวิวหน้ากากอนามัยครับ วันนี้จะมารีวิวตัวหนังสือ <laughs> มันกลับเองครับ ตัวหนังสือมันกลับครับในกล่อง มารีวิวหน้ากากอนามัยแบรนด์ไทยนะครับ 5 ชั้นกรองนะ กรอง PM นะครับ ประสิทธิภาพในการกรองฝุ่น PM นะครับเขาเขียนไว้ว่า 2.5 ไมครอนนะครับได้ 99% นะครับประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นละอองขนาด 0.1 ไมครอนได้ 99% นะครับป้องกันฝอยละออง จากการไอจามและสารคัดหลั่งนะครับ1กล่องมี 40 ชิ้นนะครับ รูปแบบก็ สวยงามครับปิดหน้าได้ ดูรูปทรงแล้วน่าจะปิดหน้าได้เหมือนหน้ากากอนามัยทั่วไปที่ ตามท้องตลาดที่ก็ใช้กันนะครับที่ไม่ค่อยไอ้นี่ครับ ที่เมื่อก่อนกองละ100ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือว่าราคาซื้อในร้านสะดวกซื้อนะครับที่อื่นอาจจะถูกแพงกว่านี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ซื้อในร้านสะดวกซื้อ145 บาทนะครับ หน้ากากอนามัยครับ Safe and Care 5 ชั้นกรองนะครับกรองทั้ง5ชั้นเลยเห็นเขาเขียนไว้อย่างนี้ก็เลยเอามาใช้ครับลองทดลองซื้อมาใช้ครับปกติก็ป้องกันโควิดก็ซื้อแบบดีเหมือนกันครับประมาณของเกาหลีนะครับ ก็ 99% เหมือนกันแต่จะนำเข้าหรือเปล่าแพงนะครับ แพ็ค3ชิ้นก็ประมาณ59 บาทประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาเห็นตัวนี้ของแบรนด์ไทย145 บาท40 ชิ้นก็น่าจะใช้ได้นานเพราะผมใช้ชิ้นหนึ่งครับแป๊บเดียวใช้ไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เอามาก็มาเก็บไว้บ้านก็ ใส่3ครั้ง4ครั้งได้ประหยัดได้เหมือนกันนะ ชิ้นหนึ่งแต่มันแพงแต่ว่าผมใช้บางทีก็เป็นอาทิตย์นะครับถ้าออกไปไหนกลางวันทั้งวันแบบนี้ใช้แค่ครั้งเดียวครับ แต่ถ้าเดินปากซอยซื้อกับข้าว ก็จะไม่ซื้อก็จะไม่ใช้ ใช้หลายครั้งนะครับจะไม่ใช้ครั้งเดียวนะครับ นี่ก็มารีวิวครับ เนี่ยรูปแบบข้างในก็เหมือนที่แบรนด์เกาหลีนะครับแบรนด์ไทยครับเมื่อก่อนจะมีแต่หน้ากากอนามัยที่สี เขียวๆใช่ไหมสีฟ้าสีเขียวๆสีขาวอะ แบบ เนี่ย รูปทรงแบบนี้ใช้ดีครับผมเคยซื้อใช้ใช้ดีมากเลยครับ เพราะว่ามันปิดแล้วมันมั่นใจ ระบบข้างในอะไรมันก็ดีครับ เนื้อผ้าดีครับ มันไม่ใช่แบบไอ้ตัวนั้นที่ว่าใส่แล้ว เหมือนหายใจได้กลิ่นอะไรหมดเลย เนี่ยครับใช้ดีมากครับ หมายว่าปิดสนิทนะครับสองข้างเลยนี่ก็ปิดสนิทครับ เมื่อเราเดินออกไปข้างนอกก็ มั่นใจขึ้นนะครับ หน้ากากทั่วไปบางทีมันเปิดตรงนี้นะครับตรงนี้มันเปิด ใส่ไปใส่มามันก็ร่วงหลุดลงมาได้ร่วงหลุด มันไม่กระชับแน่นอย่างนี้ครับนี่กระชับแน่นเลยครับ เห็นเลย <laughs> กดตรงนี้ก็ตรงจมูกก็ สนิทนะครับเพราะมันเป็นลวด ตรงข้างนี้ก็ แนบสนิทเข้าไปข้างในครับนี่ก็แนบสนิท หู ก็กระชับแน่นพอดีครับ เหมาะแก่การเดินออกไปข้างนอก หนึ่งกล่องมี10ชิ้นอ่ะเยอะมาก ไม่ใช่ว่า50นะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่30ชิ้นนะ40ชิ้น ใช้ได้ครับแบรนด์ของไทยนะครับ TF 98นะ TF 98แบรนด์ไทย ช่วงนี้ก็ เดินทางไปไหนก็ลำบากครับโควิดระบาด จากที่เงียบสงบแล้วก็ระบาดต่างจังหวัดก็ยิ่งระบาดเหมือนกันนะครับหลายๆจังหวัด จังหวัดใกล้เคียงกทมจังหวัดบางจังหวัดระบาดยิ่งกว่ากทมอีกครับ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยแต่ว่าก็สบายใจได้หน่อยคือว่าการเสียชีวิตน้อยน้อยลง แต่การติดนี้ก็กำลัง กระจายไปทั่วเลยครับโอไมครอนครับ วันนี้ก็ เห็นหน้ากากที่ว่า เหมาะกับการใช้งานครับราคาก็ พอจับต้องได้ครับ ใช้ ครั้งสองครั้งก็ได้ครับมันไม่นี่ถ้าเราไม่ได้ใช้ทั้งวันนะครับถ้าใช้ทั้งวันออกไปข้างนอกไปสัมผัส อะไรก็นานๆก็ ใช้ครั้งเดียว ก่อนทิ้งก็ม้วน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  ทิ้งขยะลงครับหรือใส่อะไรมา ทิ้งอย่างนี้เลยก็ไม่ดีครับคนอื่นเขาเก็บมันก็ อันนี้ของเขาเหมือนกันนะครับ สงสารคนเก็บนะครับเวลาเราใช้แล้ว ทุกอย่างครับหน้ากากอนามัยเวลาเราใช้แล้วเราต้อง พับเขาแล้วก็ม้วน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  แล้วค่อยทิ้งขยะครับหรือไม่ก็ใส่กับ ถุงต่างๆก็ได้ถุงขยะเล็กๆอย่าให้คนอื่นเขาสัมผัสของเราที่ใช้นะครับ เป็นการดี ครับคลิปของผมวันนี้ก็มีอะไรครับมารีวิวหน้ากากอนามัย <laughs> เพราะไม่ได้ออกไปไหนเลยช่วงนี้ อยู่ในบ้านส่วนมาก จะออกไปทำคลิปก็เสี่ยงสุ่มเสี่ยงนะครับ มีโอกาสอยู่บ้านก็อยู่ไป ถ้ามีจำเป็นก็ต้องออกไปก็ออกไปครับ ใช้สอยใช้จ่าย ทำงานธุระนิดหน่อยก็ จำเป็นก็ต้องออกแต่ก็ป้องกันเอาหน้ากากดีๆป้องกันไม่จำเป็นนานๆตามร้านอาหารได้ เพราะว่าเสี่ยงครับเสี่ยง ครับ คลิปวันนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ